องคุลีมานผู้ต้องในข่ายสยัมภูญาณ เมื่อองคุลีมาน วิ่งไล่ตามจนเหนื่อยหอบจึงตะโกนออกไปว่า หยุดก่อนสมณะหยุดก่อน เราบอกให้ท่านหยุดก่อน เราน่ะหยุดแล้ว เจ้าต่างหากที่ยังไม่หยุด องคุลีมาน เมื่อองคุลีมานได้ยินดังนั้น จึงคิดฉงนใจยิ่งนัก จึงได้หยุดวิ่ง แล้วทูลถามพระศาสดาว่า ท่านจะบอกว่าท่านหยุดได้อย่างไร ก็ในเมื่อท่านยังเดินอยู่ เราได้ยินมาว่า บุตรของสากยะ ย่อมไม่พูดปด ที่เราบอกว่าเราหยุด คือเราหยุดการเข่นฆ่าทั้งปวง เราได้วางศาสตราลงเสียแล้ว เราได้ละอกุศลธรรมทั้งปวง นี่คือสิ่งที่เราหยุด องคุลีมาน เมื่อองคุลีมานได้ยินดังนั้น ถึงกับเข่าทรุดลงกับพื้น น้ำตานองหน้า ด้วยรู้สึกผิดในบาปของตน เมื่อพระองค์ ทรงเห็นองคุลีมานสำนึกในบาป ก็ได้ตรัสกับองคุลีมานอีกหลายประการ จนองคุลีมาน น้อมยอมรับในพระพุทธศาสดา ยอมวางศาสตรา ออกบวช ติดตามพระพุทธศาสดานับแต่นั้น